สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งร้านขายบัฟให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โดยวิธีขายบัฟให้เราพิมพ์คำสั่ง .sell buff ในช่องแชททางด้านซ้ายล่างได้เลยครับ จากนั้นกด Enter จะปรากฏหน้าต่างขายบัฟขึ้นมานะครับ โดยวิธีการเพิ่มบัฟในการขายให้เรากดไปที่ Add Buff จากนั้นให้ใส่ราคาบัฟที่เราต้องการจะขาย โดยในช่วง closed beta ราคาขั้นต่ำต่อการขายบัฟจะอยู่ที่ 100,000 อาเดนาไม่สามารถใส่ราคาต่ำกว่านี้ได้นะครับ เมื่อใส่ราคาแล้วให้กดไปที่ Add Buff ให้เราใส่ไปทุกบัฟเลยนะครับ เพราะว่าบัฟภายในเกมนี้จำเป็นทุกบัฟเลย หลังจากนั้นกด Back ต่อมาให้เราตั้งชื่อร้านขายบัฟของเรานะครับ โดยผมจะตั้งชื่อว่า บัฟดอฟ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้ว ให้เรากด Start Selling เพื่อทำการเปิดร้านขายบัฟได้เลยครับ จากนั้นตัวละครของเราจะนั่งลง และจะมีห้องบนหัวเป็นร้านขายบัฟให้กับเรานะครับ เมื่อมีคนมาซื้อบัฟของเรา เงินที่ได้จะถูกเพิ่มมาในตัวละครของเราเลยนะครับ ต่อมาวิธีการแก้ไขราคาบัฟ ให้เรากดคำสั่งเดิมเลยครับ .sell buff จากนั้นกดไปที่ edit buff จากนั้นใส่ราคาในช่องที่เราต้องการจะแก้ไขบัฟเลยนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วให้กด back จากนั้นทำเหมือนเดิมเลยครับ ตั้งชื่อห้องแล้วกด start selling แล้วถ้าหากเพื่อนๆ อยากจะปิดร้านแล้ว ให้เรากดคำสั่งเดิมเลย .sell buff จากนั้นกดไปที่ stop selling เพื่อเป็นการปิดร้าน เท่านี้ตัวละครของเราก็จะสามารถเดินไปเก็บเลเวลกันได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ